คือหนึ่งผมไม่ได้รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
อ่า
เออ
ไม่ได้
ไม่ได้รับครับ
ไม่ได้รับเลย
รับ
เมื่อตอนเขาปกติ
ตอนที่ลง
เพราะที่ไม่รับเพราะไม่เห็นว่าไม่เป็นประชาธิปไตย
ไม่ได้รับ ตอนนั้นประชาธิปัตย์ก็ไม่รับนะ
ไม่รับประชาธิปัตย์ไม่รับ
อ่า
ประชาธิปัตย์ก็ไม่รับ
อืม
แต่เมื่อรัฐธรรมนูญฉบับนี้ออกมาแล้วเนี่ยกลไกที่มันบัญญัติเอาไว้มันก็รู้กันอยู่ว่า เขาต้องการที่จะทำอะไรเพื่ออะไรยังไงเพราะฉะนั้นการให้วุฒิได้เป็นอะไรเนี่ย
อืม อืม
เราไปด่าตัววุฒิมันก็ไม่ค่อยถูกหรอก เพราะเขาก็มาตามเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญฉบับนั้นเขาไม่ได้เป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญเอง
รัฐธรรมนูญ อืม
แต่ว่าเงื่อนเวลาเนี่ยมันก็คือ5 ปี
ฮะ
ครับ
5 ปีนั้นส่วนนี้เราไปยุ่งอะไรกับมันก็ไม่ได้ไปเสนอแก้ก็ทำไม่ได้นะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นต้องรอจังหวะ5 ปีแต่ผมเสนอไปเมื่อท่านนึกออกผมก็ให้ความเห็นตรงไปตรงมาว่า ไม่เห็นด้วยที่เอาบรรดาผู้นำเหล่าทัพ
มาเป็น
เข้ามาเป็
ตัวแทนหกตำแหน่ง
นตัวแทนนะซึ่ง มันดีว่าไม่ระบุชื่อ
ระบุตำแหน่ง
ว่าพลเอกอะไรอย่างเงี้ยไม่
ระบุตำแหน่งเพื่อเอาเข้ามาคุมสภาเนี่ย
ระบุตำแหน่งอันนี้แน่นอนที่สุดว่าไม่ถูกหลักแน่ๆมันถอยหลังไปไกลมาก
ครับ
แต่นี่คือข้อเท็จจริงที่เป็นขนาดนี้
ครับ
ที่เป็นไปอยู่
ปัญหาทุกวันข้างหน้าก็คือว่า พวกเราต้องไม่ไปหวังว่าตัวรัฐธรรมนูญดีแล้วทุกอย่างมันจะดีหมดนะฮะ
ต้องดู
ในที่สุดมันมาลงท้ายที่ผมบอกไงว่า
คน
กฎหมายดีกับคนดีต้องไปด้วยกัน
อืม
เรารู้จากรัฐธรรมนูญปี 40 แล้วทำไมรัฐธรรมนูญปี 40 ต้องมาแก้ปี 50 แก้มาตรา 3 อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย
ใช่ครับ
พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจผ่านองค์กรเหล่านี้ แล้วมันเติมย่อหน้า2ทั้งไม่เคยมี
ครับ
ว่าการใช้อำนาจเหล่านี้ต้องยึดหลักนิติธรรม
อ่า
พูดง่ายๆเรื่องกฎหมายถ้าไม่เขียนล่ะไม่ต้องยึดเหรอ
เออ
ถ้าไม่เขียนก็ต้องยึดอยู่แล้ว
ก็ต้องยึด
แต่ทำไมต้องมาเขียนเพราะระหว่างใช้รัฐธรรมนูญปี
เขียนมัน
40 มันมีการละเมิดหลักนี้ไปใช้วิธีการนอกหลักกฎหมายเช่นใช้วิธีการเก็บฆ่าทิ้งยิงทิ้งอย่างนี้
อ่า ครับ
อ๋อ
อ่าเลยต้องเขียนให้ชัด
ซึ่งมันเกิดขึ้นก็เลยต้องมาเขียน
ว่ามันเอาหลักนิติธรรมเข้าไปใส่
อันนี้ขึ้นมาใช่ครับใช่ครับใช่มาใส่ขึ้นมา
แล้วตัวที่ให้อำนาจสวในการเลือกนายกถือว่าเป็นอุปสรรคใหญ่ไหมถ้าดู
แน่นอนเขา แต่ไม่ต้องไปวิจารณ์นะเพราะเราก็รู้ว่าที่มามันคืออะไร
มันเป็น ครับ
ที่ไปวิจารณ์ต้องวิจารณ์ย้อนกลับไปว่าเจตนารมณ์ต้องการอะไรเราต้องการใครเข้ามาเพื่อมีอำนาจต่อไปฮะ
อืม ครับ ตอนนั้น ตอนนั้น
เป็นกลไก
มันเหมือนทุกครั้งที่เราเห็นการยึดอำนาจแล้วเขียนรัฐธรรมนูญใหม่เช่นมีบทเฉพาะการ
อ่า
เราก็อ่านออกว่าผมหาเสียง
รู้เลย
ปี12ผมหาเสียงผมต้องเขียนวงเล็บพรรคประชาธิปัตย์วงเล็บฝ่ายค้าน
อืม
อ๋อ
เพราะบอกประชาชนว่าพี่น้องเลือกตั้งเสร็จนะจอมพลถนอมมาเป็นนายกต่อ
อ๋อ
เพราะเขา
อ๋อ
มีวุฒิ
อ่า
อ๋อเห็นเลยเห็น
สมาชิก ซึ่งมีเป็นข้าราชการด้วยเขารู้เขามีเป็นฐานอยู่แล้วแน่นอน
เขาเป็นฝ่ายค้านเลย อืม
พลเอกเกรียงศักดิ์ยึดอำนาจนะรับบทชั่วการเขารู้ว่าพลเอกเกรียงศักดิ์มาเป็นนายก แต่บทเฉพาะการพ้นไปเขาเข้าสู่ระบบปกติ
เพราะฉะนั้นบทเฉพาะการปี60ที่ทำมา
ก็ รู้เลยนะเส้นทาง
ก็รู้เลย
ก็รู้เลยว่าเจตนาคืออะไรผมว่าก็อยู่ที่ตัวบุคคลนะ
อืม
เราอย่าไป โยนไปที่กฎหมายทั้งหมดนะ
ครับ
อืม
เพราะว่าในสุดก็มาอยู่ตัวบุคคลถ้าตัวบุคคลนั้น ทำงานการเมืองโดยสุจริต
ครับ
นะ แล้วปฏิบัติบริหารบ้านเมืองด้วยความสุจริตทำอะไรด้วยความสุจริตตรงไปตรงมายึดกฎหมายเป็นหลักนะเงื่อนไขต่างๆก็ปัญหาก็จะน้อย
อืม
คือปัญหากับบ้านเมืองต้องเป็นของคู่กันเสมอไม่นั้นไม่ต้องมีรัฐบาลนะ
อืมอืม
แต่ว่าปัญหาเหล่านั้นต้องอยู่ในวิสัยที่สามารถแก้ไขได้ถ้าหากว่ามันไม่มีอุปสรรคอันเกิดขึ้นจากการ ละเมิดกติกากฎเกณฑ์ของบ้านเมืองมันทำให้องค์กรทั้งหลายเนี่ยมีอันเป็นไปองค์กรตรวจสอบก็ตรวจสอบไม่ได้เพราะมันถูกคุกคามถูกควบคุมเอาคนตัวเองมานั่ง
อืม
อ่า
องค์กรที่จะดูแลความเรียบร้อยทำไม่ได้เพราะคนที่เอามาเป็นคนของตัวเอง
อืม
หรือคนที่ เจ้าหน้าที่ไปอยู่ในพื้นที่ซื้อตำแหน่งมา5 ล้าน 10 ล้านมีหรือไม่โกง
ครับ
มีหรือไม่รีดไถมันเป็นไปไม่ได้ทุกอย่างมันมานักการเมืองซื้อเสียงมามีหรือไม่หาผลประโยชน์
เออ
ไอ้นี่มันเป็น
มีทั้งกติกาและคน
พูดง่ายคือ มาอย่างไรก็ไปอย่างนั้น
อืม
ครับครับ
ก็คงไม่ออกอะ ครับ เมื่อเขาย้ายพรรคแล้วเรียบร้อยก็ ถือว่าเป็นเรื่องภายในเขามีสิทธิ์ที่จะเข้าเป็นสมาชิกก่อน
อืม
อ่า
30 วันยังไงต้องยุบสภาแน่ต้องยุบสภาแน่
ต้องยุบ
เออ
เพราะว่าถ้าสมมติไม่ยุบเนี่ย
ไม่ครบเทอมไม่ครบเทอม
มันต้องเป็นสมาชิก90 วัน
อ่า
อืม
ก่อนวันเลือกตั้ง
หลายคนที่ออกไปอาจจะไม่ได้ลงสมัคร
ใช่ครับเพราะนั้นต้องยุบเพื่อลด90
อ๋อ
วันเนี่ยเหลือ30 วันเพราะนั้นผมคิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ดีคณะของท่านก็ดีเนี่ยคงดูวันดูว่า
อืม
วันที่เลือกตั้งกับวันที่ยุบ
ตรงกันไหม
สภาเนี่ย
พอกันไหม
ต้องมีเวลาที่ให้คนนี้ไปเป็นสมาชิกอยู่30 วัน
อ่า
เมื่อวันนั้นแหละครับคนที่จะลาออกเพราะถ้าไม่ลาออกไปสมัครพรรคใหม่ไม่ทัน
อืม
ตรงนั้นลาออกแต่ช่วงวันที่28ครบแล้วเนี่ยผมว่ายังไม่ลาออกมากลาออกก็ลาออกเกือบทุกวันเนอะวันละคนสองคนแล้ววันแต่ยังไม่มีการลาออกทั้งหมด
ไม่รู้เปิด อืม
เพราะว่าอายุสภามันถึง23มีนา
23 มีนา
23 มีนา
สมัยประชุมมัน 28แต่อายุสภามัน4ปีครบ23มีนา
แต่สมัยประชุมวันที่8แต่อายุสภา
อืม
23มีนาเพราะมันเลือก24มีนา
ใช่
24ใน4ปีที่แล้วนะเพราะนั้นมันจะครบ4ปี23มีนาเพราะนั้นวาระของสภาก็อยู่แต่การอยู่ได้ถึง28ก็นับว่าเก่ง
อ่าใช่ครับ
เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปตอนเริ่มต้นนะไม่มีใครคิดว่าสภาชุดนี้จะอยู่ได้เกิน
ก็ถ้า 28นี่ก็ถือว่าสภาก็สมบูรณ์แล้ว
โอ้เดือน
ครับ
อีกเดือนนึงนะ
ทำงาน
สมัย
8สมัย
8สมัยผมว่าสสเขาก็ขยันนะ
ครับ
ขยันแล้วก็เนื่องจากมันมีกระทู้สด มันก็เลยมีกระทู้สดเข้าไปอยู่แล้วก็กระทู้ แยกเฉพาะอีกต่างหากกระทู้ทั่วไปต่างหากแต่ว่าต้องยอมรับว่าการที่เราไม่มีสภามา5ปี
อืม ครับ
การเรียนรู้จาก5ปีมันไม่มี
เรื่องก่อน
ดีถ้ามองในแง่อภิปรายไม่ไว้วางใจนะแต่สำหรับมันก็ต้องบอกเขาตรงๆว่าไม่เข้า152
ครับ
ไม่เข้า 152
เลย แล้วก็การอภิปรายแบบหาเสียงเนี่ยทำได้โดยการแนะนำว่าสิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะต้องทำแบบพรรคเราทำอย่างนี้หนึ่งสองอันนี้ได้แต่ถ้าเล่นหาเสียงดื้อๆเนี่ยเขาจะหาว่าไม่รู้จักกาลเทศะสถานการณ์ใน
อืมอืม
รัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยหรือสภาชุดปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาช่วงปลายอันเกิดขึ้นจาก พรรคการเมืองที่ แยกตั้งพรรคใหม่อะไรใหม่แล้วก็
อ๋อ
พูดง่ายคือไม่ได้ไปตามลำดับของเหตุการณ์การเมืองตามปกติเป็นการเหมือนกับไปเริ่มอะไรใหม่กัน
อืม
นายกก็มาเปลี่ยนพรรค
เออ
จะเอาละเดิมไม่อยู่พรรคแต่ว่าอยู่ในกลุ่มนี้
ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนไม่เคยแบบนี้
ก็มาเปลี่ยนครับไม่มี แล้ว หัวหน้ารัฐบาลไม่อยู่ในสภา
เออ
หัวหน้าพรรคที่เป็นรัฐบาลไม่อยู่ในสภา
อืมใช่
องค์ประชุมผมจะหาใครเนี่ย จะบอกใครเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นองค์ประชุมล้มเนี่ยนะมันมามากกว่าตอนปลายเนี่ย
ครับ
แต่ว่าโชคดีว่าในช่วง1 2 3 ปีแรกเนี่ย
อันนั้น
ถ้าเรานึกออกนะครับ
ยังทำงานอยู่
ผมก็จะถูกตำหนิอยู่บ้างตรงที่ว่า
อืม
ประชุมวันศุกร์เขาจะกลับไปเยี่ยมบ้าน
อ๋อลงพื้นที่
เนี่ยแต่ผมคิดว่าขณะนั้นเนี่ยผมมองเหตุการณ์ถูกว่าอย่าให้งานค้าง ผมเข้าใจว่า ช่วง ที่มันมีความเปลี่ยนแปลงการเมืองในตอนต้นๆเนี่ยก็คือทหาร เป็นเงื่อนไข เพราะผมเป็นผู้แทน2 ปี 9 เดือนนะฮะ จอมพลถนอมก็ยึดอำนาจตัวเองอะพวกผมก็เข้ามาเป็นสสรุ่นหนุ่มอะสมัยรุ่นใหม่เข้ามาก็มีโอกาสได้อภิปรายคนในสังคมเนี่ยก็ได้ฟังจากวิทยุเนี่ย สื่อก็รายงานสื่อรายงานอย่างดีสมัยนั้นก็ทำให้คนความตื่นตัวการเมืองนั้นมันก็ดีขึ้นเพราะนั้นการยึดอำนาจปี 2014 เนี่ย
14ครับ
ไม่ได้ราบรื่นหรอก
อืม
เพราะอยู่ด้วยความ ถูก ประท้วงถูกวิจารณ์ถูกอะไรมากมายก่ายกองกันจนกระทั่งต่อมามันก็กลายเป็น
อืมอืม ปี 16
10 ปี 17 คือรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยที่สุดเพราะว่าการเสนอนโยบายของรัฐบาลต้องได้รับความเห็นชอบอย่าไปยศทหารนะบอกพี่นันเลยนะพี่เป็นคนเสนอพี่เป็นพลตำรวจเอกพี่เป็นพลเอกนะ
อืม เอาพี่ อ่า
แต่ผมห้ามแล้วกองทัพอย่าให้
อ่า
แล้วพี่นันอย่าไปรับพี่อย่าไปยุ่ง
ครับ อืม
อย่าไปทำอะไรให้ทหารเขาถือเราจุดอ่อนเกิดขึ้นต้องไม่จัดแล้วอย่าไปทำเรื่องคอร์รัปชันให้ทหารเป็นเงื่อนไขเรา
อ่าอ่า
เขาก็ไม่มีอะไรที่จะมาต่อรองอะไรเราได้เลยเหตุที่เกิดก็คือเรื่องของการที่เราไม่ยึดหลักรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นหลัก
อ๋อ
เพราะนั้นตัวกฎ ผมถึงสรุปตอนหลังว่ารัฐธรรมนูญที่ดีเนี่ยมันไม่พอ
อ่า
ต้องคนดีด้วย
อ่า
รัฐธรรมนูญกฎหมายดีแต่คนไม่ดีเนี่ยมีปัญหา
ครับ
ถ้าคนดีรัฐธรรมนูญไม่ดีก็ยังถูไถไปได้
ครับ
แต่พอตัวกฎหมายดีแต่คนไม่ดีเนี่ยก็เกิดวิกฤตในที่สุดถ้าเราไปดูเหตุผล4ข้อของการยึดอำนาจปี 49 1 มีเกิดทุจริตโกงกิน
คอร์รัปชันครับใช่
2 ความแตกแยกสามัคคี
อืม
แทรกแซงองค์กรอิสระ
ใช่ครับ
มีพฤติกรรมหมิ่นประมาททางภาพ4 ข้อมันก็เป็นเรื่องจริงทั้งหมด
ครับ
ท่านชวนจำ
ครับทำให้กระบวนการประชาธิปไตยมันไปรอดที่น่าจะดีใจก็คือเราไม่มีเลือกตั้งมา5ปีนะ
ครับ
5ปีนี้เสียโอกาสไปเยอะเลยนะครับแต่ว่าเมื่อเรามาต่อ4ปีถึงวันนี้เนี่ยความต่อเนื่อง4ปีเนี่ย
ตอนนี้
มันก็ขาดตอนมันไม่ได้มาจากพื้นฐาน5ปีซึ่งมันเรียนรู้มาก่อนเพราะฉะนั้นทุกเรื่องเนี่ยมันต้องเรียนรู้มา
ครับ
กลายเป็นเราเวียนในประสบการณ์เดิมกลับมานับ1 2 3 4 6 7 8เอ้ามานับไหน 1 2 นั้นมันไม่ต่อ8
นับใหม่นับ
9 10มันไม่ต่ออย่างนั้นอันนี้คือจุดสำคัญใช่ครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามให้เกิดความต่อเนื่องผมก็ย้ำในสภาว่าขอให้สภาที่อื่นจะเป็นยังไงกันสภาขอให้ปฏิบัติหน้าที่ตามสภาต่อเนื่องให้มันครบวาระ
ความยั่งยืนความเสถียรนั้น
ทุกครั้งไม่ว่าเสียงพรรคจะดีหรือไม่ดีก็อย่างนี้ก็ต้องระดมคนมาช่วยกันเอาภาคอีสานท่านสุทัศน์เงินหมื่นภาคเหนือท่านเทิดพงษ์ชัยนันท์ภาคใต้คุณชวน หลีกภัยท่านบัญญัติมาช่วยกันเป็นปกติทุกครั้งนะใครแบ่งความรับผิดชอบแต่เที่ยวนี้เพราะว่าสมาชิกนี่ออกไปเยอะ ออกไปเยอะจริงๆนะฮะอันนี้ต้องยอมรับความเป็นจริงเลยมาลาผมที่นี่หลายคนมาลาไปก็ พยายามห้ามก็ ผมห้ามกับทุกคนนะแต่ว่าพอห้ามไม่อยู่ บางคนก็บอกกลัวแพ้ ไปที่อื่นแพ้แต่ที่ก็ไม่บอกเราคือได้เท่าไหร่ก็ไม่บอก <laughs> นี่คือสิ่งที่เป็นเงื่อนไขสำคัญหนึ่งไม่มันก็น่าเป็นห่วงในบางจุดแต่ว่า ถึงขนาดสูญพันธุ์คงไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าได้มากได้น้อยอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าจุดที่ผมคิดว่า ประชาธิปัตย์ มีฐานชาวบ้านเนี่ยอันเนี้ยที่จะทำให้ไม่สูญพันธุ์ ผมจำได้ว่าตอนไปหาเสียงสุราษฎร์เขาเขียนยางแผ่นไว้เขียนกรุณาอย่ารบกวนเราเลือกพรรคนายชวนแล้ว <laughs> เป็นต้นนะหรือตอนหาเสียงที่ตรังคำขวัญเราก็คือศักดิ์ศรีชาวตรังใครอย่ามุ่งหวังซื้อด้วยเงินตรานี่คือสิ่งที่ประชาธิปัตย์สู้มาตลอดสู้เรื่องความสุจริตมาตลอดแล้วคนก็หนุนเราอย่างนี้แม้ขณะนี้สถานการณ์เปลี่ยนพรรคทั้งหลายก็แย่งกันภาคใต้เยอะทั้งที่ความจริงผู้แทนเพียง58คนนะ เพราะอะไรเพราะว่าไปซื้อของถูกเพราะแต่เดิมภาคนั้นก็ไม่ใช้เงินกันพอเงินมันเข้าไปเริ่มได้ผลทุกคนก็ไปแย่งกันไปซื้อที่อื่นมันแพงซื้อที่นี่มันถูกเพราะไม่เคยซื้อมาก่อนก็ไม่ลงกันก็มีบ้างมีความคิดจะเปลี่ยนหัวหน้าพรรคที่ผมรู้ว่าบางคนมาเจรจากับผมท่านไปรักษาการหน่อยได้ไหม <laughs> หัวหน้าพรรคออกผมไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเราเลือกเข้ามา เราก็ต้องช่วยเขาทำงาน แล้วไปเปลี่ยนม้ากลางทางอย่างนี้มันก็ไม่ได้เพราะนั้นมีทางเดียวก็คือเมื่อถึงเวลา4ปีหัวหน้าเขาก็ต้องเลือกใหม่วันนั้นถ้าเราไม่เอาเขาก็เปลี่ยนใหม่ถ้าเขาเป็นต่อก็ที่ประชุมเลือกก็เป็นแบบนั้นก็ได้มีการคุยครับแต่ไม่ถึงขั้นที่จะไป ขัดแย้งถึงขั้นว่าจะไม่อยู่เพราะเหตุผลอันนี้ เหตุผลสำคัญอันหนึ่งก็คือความกลัวแพ้แน่นอนที่สุด แล้วก็ตอนหลังเนี่ยมันมีการเจรจาให้ย้ายพรรคเนี่ยน่ากลัวครับ ผมไปพบเพื่อน นักการเมืองที่ย้ายพรรคเนี่ย
ครับ
ผมไปเยี่ยมท่านที่โรงพยาบาลเนี่ยขอไม่เอ่ยชื่อนะครับ ท่านย้ายพรรคนะ ผมไปเยี่ยมท่านป่วย ท่านก็โทรมาหาผมว่าท่านชวนวันที่ไปเยี่ยมผมนะเมื่อท่านชวนกลับไปแล้ว ผมก็กอดภรรยาร้องไห้ แล้วเราจะออกพรรคนี้ได้ยังไง เราจะบอกท่านชวนว่ายังไง ท่านก็เหมือนพี่เหมือนพ่อเรา เวลาลำบากท่านก็มาดูแล ตกลงไม่ย้ายครับ กลับมาเหมือนเดิม ตามจริงท่านบอกผมว่าเขาให้ท่าน200 ล้าน เพื่อให้กวาดจังหวัดนั้น และจะให้เป็นรัฐมนตรี ให้ท่านออก100ท่านก็กลับมาเราก็หมดห่วงอ้าวไปแล้ว ได้กล่าวว่านายกตัวไป
อืม
นี่ไม่ทราบนะ
ครับ
ไม่ได้ถามนายก มีบางคนก็มา
ครับ
ผมอยู่ที่นี่เมื่อวานวันซืนก็มาจากภาคเหนือภาคอีสานนะเขาไม่ออก บางคนขอหยุดแต่ไม่ออก เพราะเขาเคยกินตำแหน่งในพรรคเขารู้สึก ว่า มันแค่ พูดง่ายๆคือพยายามอย่างนี้แล้วก็ เอาเปรียบพรรคแยกตัวไปมันเหมือนคบไม่ได้ ถ้าพูดเป็นคนเนี่ยนะคบไม่ได้ แต่ว่าบางคนก็มีแนวโน้มว่าอาจจะกลับมา บางคนก็พูดทำนองว่าจะกลับมาใหม่ทีหลัง แต่ผมเรียนว่าเหนือสิ่งอื่นใดขอให้พวกเรานักการเมืองรู้ว่าพรรคใดเป็นพรรคเฉพาะกิจ
ครับ
ผมเชื่อมีพรรคเฉพาะกิจนะ ซึ่งเมื่อสำเร็จตามวัตถุประสงค์หรือล้มเหลวตามวัตถุประสงค์ก็คงจะเปลี่ยนแปลงไป ผมคิดว่าส่วนที่เขาไปเพื่อไปร่วมพรรคการเมืองอื่นนั้นเขาต้องปล่อยไปนะ เพราะว่า ไม่ใช่ไม่ห้ามนะ คุณกรณ์นี่ผมก็ห้ามนะ ผมเนี่ยกรณ์คุณได้เป็นรัฐมนตรีคลังนะการที่พรรคให้รัฐมนตรีคลังนั้นไม่ธรรมดานะ พอดีพอร้ายก็ไม่ไปกันหรอกเนี่ยแต่แกบอกว่าแกบอกถ้าคุณอยู่ต่อเนี่ยก็ อาจจะเป็นหัวหน้าพรรคต่อไปอะไรเนี่ยนะแต่แกก็ ไม่ฟังนะ แต่บางคนเนี่ยไม่กล้ามาพบนะ เพราะว่าคงอายเหมือนกัน แต่ว่าผมก็เข้าใจว่าท่าน อายุมากขึ้น ท่านห่วงว่าจะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเที่ยวหน้า เพราะถ้าอยู่ในประชาธิปัตย์อาจจะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแต่ถ้าไปอยู่พรรคเล็กๆสักพรรคหนึ่งบัญชีรายชื่อลำดับต้นๆพรรคประเภทที่ว่าใครเป็นรัฐบาลก็ร่วมด้วยทั้งนั้นใครเป็นโจรรัฐบาลรัฐบาลพระก็เอาหมดอย่างนี้คนพวกนี้ก็หวังผลว่าเผื่อจะได้เป็นรัฐมนตรีครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่เห็นได้ชัดครับแต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าความขัดแย้งอะไรจะมีอยู่บ้างเนี่ยมันคงไม่มีรุนแรงมากไปกว่านี้ เพราะว่า คนที่ออกไปก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ไม่ได้มีความรู้สึกเกลียดชังพรรคอะไร หนึ่งอาจจะไม่ค่อยพอใจหัวหน้าพรรคสองก็ ยุคนี้เป็นยุคที่ทาบทามพรรคการเมืองให้ไปร่วมเนี่ยมากที่สุดนะไม่เคยปรากฏอย่างนี้เรียกว่าไม่มีใครอยู่ได้สุขเลยครับบางจังหวัดเนี่ย ไปหาคนที่นามสกุลเดียวอย่างเช่นที่ตรังเนี่ยต้องไปหานามสกุลหลีกภัยมาลงแข่ง เป็นต้นเนี่ยนะ เราก็ตามว่ามาอย่างไงเนี่ยอ๋อมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ไปเจรจาให้มา เพื่อช่วยนายกอะไรเหล่านี้เป็นต้นซึ่งให้เห็นเลยครับว่าความ อยากที่จะเอาชัยชนะกันหลายคนก็เลยต้องทำอะไรบางอย่างที่เราไม่คิดว่า จะทำ แต่อะไรก็ตามนะถ้ามันไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมเนี่ยมันก็จะมีอันเป็นไป เชื่อครับผมเชื่อหนึ่งอะไรที่ไม่ชอบธรรมถูกต้อง ไม่ว่าองค์กรไหนก็ตามวันหนึ่งมันก็อันเป็นไปก็เลยเตือนคนในพรรคแบบว่าอย่าไป หวั่นไหวนะต้องอยู่ยืนหยัดอยู่อย่างนี้ ยืนหยัดอยู่สู้แล้วก็ช่วยคุณจุรินทร์เขา คงไม่คิดว่ามันตกต่ำที่สุดนะปกติพรรคเขาจะดู เขาดูผมก็อยู่อันดับสองทุกที ท่านอภิสิทธิ์ก็ให้ผมอยู่อันดับสองท่านจุรินทร์คงไม่ปล่อยเป็นอันดับที่20ครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องให้เกียรติพรรคผมสมัยผมก็เหมือนกันนะก็ให้เกียรติคนเขาอันนี้หัวหน้าภาคเหนือหัวหน้าอีสานก็ให้เกียรติเขา แต่ว่าสิ่งหนึ่งตอนหลังมันก็เปลี่ยนไปคล้ายๆว่า คนนี้ให้เงิน เอามาอยู่แถวหน้า มันก็มีปัญหานะครับ ผมไม่ได้หมายถึงประชาธิปัตย์อย่างเดียวแต่ว่าผมรู้สึกว่าหลายพรรคพอมีนายทุนเข้ามา ก็จะเริ่มมีปัญหาแล้วนายทุนอยู่ในสภาเขาก็พูดไม่ได้ เพราะบางทีสสบัญชีรายชื่อบางคนก็ไม่เคยพูดเลย เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นต้องคัดคนที่ข้อแนะนำเขาเหมือนกันกับเรื่องนี้ว่าคัดคนที่มีความสามารถนะ ประชาธิปัตย์ก็เคยโดดเด่นมากอภิปรายในสภาเนี่ย